ท่านนายแพทย์สามารถเชิญนะ กำชับเวลาให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกนายแพทย์สามารถม่วงศิริครับ ในฐานะกรรมาธิการ งบประมาณรายจ่ายปี 2557 และเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยครับก็ได้ ปรับลดงบประมาณไว้5 ร้อยละ 5ครับ ก็ สำหรับกระทรวงมหาดไทยเนี่ย มีงบประมาณรายจ่ายประมาณ 330,000 ล้าน สิ่งที่ผม ขอปรับลดเนื่องจากพิจารณาว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ย มีการใช้ เงินอย่างไม่มีประสิทธิภาพและก็มีการกระจาย ทรัพย์สินเงินทองกระจายรายได้อย่างไม่เป็นธรรม ที่ผมบอกไม่เป็นธรรมเพราะอะไรครับผมขออภิปรายเสริมครับ เนื่องจากอย่างที่เมื่อกี้มีท่านกล่าวมาแล้วท่านสสธนิพนธ์ฮะพรบกระจายอำนาจเนี่ยพ.ศ. 2543เนี่ย มันมีการกระจายอำนาจแล้วก็บอกว่าให้มีการ ให้เงินต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งในปี 2549เนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละ 35ซึ่งในปีนี้เนี่ยเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยมีรายได้ 2,275,000 นะฮะซึ่งเป็นรายได้ของอปท.ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บเองหรือรัฐบาลจัดเก็บให้หรือเงินอุดหนุนเนี่ยรวมๆแล้ว 620,000 กว่าล้านฮะก็ตกประมาณ 27.28% แต่ท่านทราบไหมครับกทมเนี่ย ตั้งแต่ปี 55เนี่ยกทมเนี่ยได้รับเงินอุดหนุน 14,219 ล้านคิดเป็น 3.9% เพิ่มขึ้น 3.9% แต่ว่าอปท.ทั่วประเทศได้รับ เพิ่มขึ้น 24.6% ในปี 56 ฮะอปท.ทั่วประเทศได้รับเพิ่มขึ้น 7.4% กทมได้รับเพิ่มขึ้น 1.4% ก็ 14,000 ล้านฮะในปี 57 ครับอปท.เพิ่มขึ้น 6.48% กทมก็ยัง 14,000 ล้านเพิ่มมาอีก195 ล้าน ก็ 1.3% สิ่งที่ผมบอกว่า กรมส่งเสริมพัฒนาส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีการกระจายรายได้ไม่เป็นธรรมระหว่างอปท.ทั่วประเทศกับกทมอย่างที่ผมอภิปรายให้ท่านฟัง จะเห็นว่าอปท.ส่วนทั่วประเทศเนี่ยจะตกประมาณ 7-8 ถ้า2 ปีก่อนเนี่ย20 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่กทมเนี่ยจะตกประมาณ1 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะท่านจะเห็นได้ว่า มันมีหลักฐานอยู่นะฮะนอกจากนั้นเนี่ย ท่านทราบหรือไม่ผมได้อภิปรายในกรรมาธิการแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่ามีการจัดสรร ยังไงว่าจะให้อปทนี้หรือจะให้กทมหรือให้พัทยาซึ่งก็ยังไม่ได้รับคำตอบผมจึงขอใช้สิทธิอภิปรายในที่ประชุมแห่งนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมสอบถามว่ามัน ใช้ความหนาแน่นของประชากรหรือเปล่า ประชากรเนี่ยในกทมเนี่ยปัจจุบัน6ล้านคน แต่ว่ามีคนที่อยู่นอก ไม่ลงทะเบียนนะฮะก็คือเช่นเป็นมอเตอร์ไซค์คิวหาบเล่แผงลอย หรือว่าแถวบ้านผมเนี่ยโรงเรียนของกทมเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยบางโรงเรียนเนี่ยมากกว่า 50% เนี่ย เป็นเด็กที่มีทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ในกทมเพราะฉะนั้นรวมๆเนี่ยกทมเนี่ยดูแลประชากรที่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนเนี่ยอีกหลายล้านคนคือรวมๆเนี่ยเท่าที่รายงานเนี่ยเกือบ10ล้านคน เพราะฉะนั้นถ้าท่านเอาตัวเลข6ล้านคนไปเนี่ยยังได้แค่ 1.4% เลยถ้าท่านเอาตัวเลขคนที่อยู่นอกการลงทะเบียนด้วยอีกเนี่ยที่มาอาศัยอยู่ในกทมหรือมาหากินในกทมเนี่ยรวม10ล้านคนเข้าไปเนี่ย ตัวเลขที่ได้รับการจัดแบ่งเนี่ยอาจจะน้อยกว่า 1% ด้วยซ้ำไป และนอกจากนั้นเนี่ยถ้าดูความหนาแน่นต่อพื้นที่เนี่ยในกทมเนี่ย พื้นที่ 1,500 ตารางกิโลเมตรแต่ถ้าเทียบกับจังหวัดใหญ่ๆ เนี่ยเกือบ 20,000 ตารางกิโลเมตร ความหนาแน่นต่างกันเยอะครับท่านเชียงใหม่เนี่ยผมเคยหารดูประมาณ80คนต่อตารางเมตรตารางกิโลเมตรกทม 3,000 กว่า 3,000 กว่าต่อ 80 ฮะตารางคิดดูครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนบ้านครับ ท่านสร้างใหม่เนี่ยมันใช้เงินน้อยแต่ว่ากทมเนี่ยเป็นเมืองเป็นร้อยกว่าปีแล้วการบูรณะการบำรุงรักษาเนี่ยใช้งบประมาณมหาศาล มันก็เป็นสาเหตุครับว่า สิ่งที่ผมบอก จัดสรรมา 10,000 กว่าพัน 14,000 ล้านทุกปีฮะที่ผมบอกเพิ่มขึ้นประมาณ100-200 ล้านครับ มันเลยทำให้ มันเป็นปัญหาในปัจจุบันกทมเนี่ยมันเป็นเมืองใหญ่ๆเหมือนเมืองใหญ่ทั่วโลกมีปัญหาหมดไม่ว่าจะเป็น อาชญากรรมอบายมุขแต่ที่สำคัญมากที่สุดคือตอนนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นน้ำเน่าเสียหรือขยะอย่างที่ท่านกจิตบอกซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับอะไรที่มีคำแนะนำที่จะช่วยพัฒนากทมเนี่ยผมยินดีครับซึ่งปัญหาน้ำเน่าเสียเนี่ยตอนนี้เป็นปัญหาจริงๆครับส่วนในปีนี้ท่านรู้ไหมครับงบจาก 14,000 ล้านเนี่ยผมก็ดูได้เงินเท่าไหร่ได้10ล้านครับมาทำไอ้น้ำเน่าเสียในกทมเนี่ยมีการผลิตมีการใช้น้ำเนี่ยตก2ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ท่านครับรัฐบาลในงบประมาณผมดูมาเลยครับรัฐบาลเนี่ยมีการจัดสรรงบผลิต กำจัดน้ำเน่าเสียประมาณ30ล้านลูกบาศก์เมตรทั้งประเทศนะฮะที่ผมอ่านดูนะฮะแต่นี่กทมเนี่ย2ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน มันจะ ไงครับผมว่ามันเป็นปัญหาจริงแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ตัวเลขที่รายงาน เท่าที่ติดตามเนี่ยกำจัดน้ำเน่าเสียได้แค่ 50% เองของที่มีน้ำ จำวัน แล้วโรงงานกำจัดน้ำเสียเนี่ยปัจจุบันเนี่ย หลายพันล้านจนถึงหมื่นล้านซึ่งผมจะเห็นว่ามันต้องใช้งบประมาณอีกมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจัดสรรงบสัดส่วนเนี่ย ประมาณ 1% มันก็เป็นปัญหาของเมืองใหญ่เหมือนกันซึ่งผมถึงบอกว่ามันมีการจัดสรรไม่เป็นธรรมนะฮะ ในต่างจังหวัดได้เปรียบ ผมมาชื่นชมจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยของท่านอรรถพรเนี่ยโครงการพระราชดำริ ของอะไรนะฮะโครงการ แหลมผักเบี้ยเนี่ยของในหลวงเนี่ย แต่ต้องใช้พื้นที่เยอะใช้ต้นทุนต่ำผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยและชื่นชมครับแต่ว่าของกทมเนี่ยมันไม่มีพื้นที่เลยมันต้องสร้างโรงกำจัดน้ำเสียอย่างเดียวซึ่งผมบอกแล้วหลายพันถึงหมื่นล้านนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ดีใจนะฮะที่กรรมาธิการเนี่ยได้เขียน ข้อ 2.13 ข้อสังเกตนะฮะบอกว่ากรุงเทพมหานครควรเร่งรัดการบำบัดน้ำเสียในคลองต่างๆให้มากขึ้นและควบคุมให้มีการบำบัดน้ำเสียก่อนเพื่อไม่ให้ระบายน้ำเสียลงคลองโดยตรง แต่ท่านครับ มันต้องใช้เงินครับในการกำจัดน้ำเสียเร่งรัดการบำบัดแต่ว่ามันต้องใช้ตังค์นะฮะมันก็เป็นปัญหาว่ายังขาดงบประมาณเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ นอกจากนั้นข้อสังเกตก็เกี่ยวกับ การกำจัดขยะให้รวดเร็วมีการบริหารที่มีประสิทธิภาพก็คงเป็นของท่านกรรมาธิการท่านอื่นที่เสนอแนะสิ่งดีๆที่จะทำให้กทม แต่อาจจะมีบางท่านแย้งว่ากทมเนี่ย มีเงินอื่นอีกเยอะแต่ท่านทราบไหมครับในอบต.อื่นๆเนี่ยมีหน่วยงานของ รัฐอื่นๆเข้าไปอีกเยอะเช่นทางหลวงชนบททางหลวง กรมทางหลวงเนี่ยรวมกัน2หน่วยงานเนี่ยเกือบแสนล้านครับกทมได้นิดเดียวนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของ กระทรวงที่มีการปรับปรุงหรือก่อสร้างหรือแม้กระทั่งมหาดไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้ลงกทมครับหรือมีบางท่านแย้งบอกว่ามีรถไฟ หลายๆสายมาลงกทมแต่ผมไปดูเนี่ยรถไฟนะปลายทางนะฮะมันไปเช่นสายสีเขียวคูคตไป ปทุมธานี แบริ่งสมุทรปราการ สายชมพูไปนนทบุรีสายสีแดงไปสมุทรสาครท่านจะเห็นได้ไหมครับงบที่ลงไม่ได้กทมโดยตรงครับมันลงปริมณฑลรอบเลยเพราะฉะนั้นงบที่ท่านมาลงก็ต้องแบ่งสัดส่วน มันเป็นการกระจายความเจริญไม่ได้ช่วยกทมแต่ช่วยเมืองบริวารข้างเคียง ที่ผมอภิปรายในวันนี้ ผมแสดงให้ทุกท่านเห็นว่ากทมเนี่ย ยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนไม่เป็นธรรมคือประมาณ 14,000 ล้านทุกปีแต่เราจะทำยังไงที่จะรักษาเมืองใหญ่แล้วก็เอางบประมาณมาสนับสนุนถึงแม้รัฐสภาก็อยู่ในที่แห่งนี้นะฮะก็ ผมในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยจึงขอปรับลด ในส่วนของมาตรา 17 กระทรวงมหาดไทย 5% ครับขอบคุณครับ